นโยบายการศึกษายุค 5G หรือยุค Ecosystem มันเริ่มตั้งธันวา 2019 เป็นต้นมา โลกมันมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะ การศึกษาเนี่ยกระทบมาอันดับหนึ่งก็คือถูกทำลายหรือถูก disrupt มหาลัยหรือการศึกษาทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงระดับการศึกษา จาก <laughs> ระบบแบบ 1G 2G 3G ก็จะกลายเป็น 5G 6G การศึกษาไทย เราจะมองถึงนโยบายของ นักการเมืองหรือพรรคภูมิใจไทย ซึ่งนโยบายของท่านก็จะพูดถึงว่า เรียนดีมีความสุข <laughs> ซึ่งเป็นปรัชญาง่ายๆ แต่เขาพยายามจะอธิบายให้ concept ว่าเรียนดีนี่เป็นอย่างไร เรียนมีความสุขเป็นอย่างไร <laughs> คือตรงนี้ถือว่าอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกระโจกหรือเป็นอะไรหรือลักษณะเป็นแต่เรียนดีในความหมายในของเขาเนี่ยมุ่งจะว่าเอาเกรดอย่างนั้นแหละหรือมุ่งจะเอา เป็นสร้างนิสัยดีหรือพฤติกรรมดีหรือเป็นคนดีอย่างนั้นเลยเครื่องมือในการแก้ปัญหาการศึกษาระดับ ในยุคของ 5G เนี่ยเราจะต้องทำไงก็เรียกว่ายุคแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งเห็นไหมหลักสูตรนี่สำคัญ เพราะหลักสูตรพวกเราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรเด็กอนุบาลหลักสูตรประถมมัธยมและมหาลัยเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนี่คือหลักการวันนี้สถาบันโพสต์เราเสนอทางออกโดยใช้ศาสตร์ไสยศาสตร์ช่วย สร้างนโยบาย